สวัสดีครับ สวัสดี FC จอห์นนี่มือปราบที่ทุกเคารพรักทั่วประเทศไทยทุกท่านครับ เข้ามาแล้วกรุณาคอมเมนต์ให้สุภาพและฝากแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำ คลิป เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนพี่น้องที่เคารพรักของผมทุกคนนะครับ วันนี้ครับมาต่อด้วย EP 2 ครับหลังจาก EP 1 นะครับ วิธีการป้องกันตนนะครับเตือนภัย ให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนนะครับ หลังจาก EP 1 มีคอมเมนต์เข้ามาว่าให้รีบเลย EP 2 วันนี้ครับเราได้นักแสดงรับเชิญมาร่วม ทำคลิปที่เป็นประโยชน์ก็คือสาธิตตายต่ำนะครับ
สวัสดีครับ
เพิ่งตื่นครับ
มันก็นี่จวด
เดือดเดือดยืนกันอยู่บนเที่ยงเหรอผมก็เพิ่งฟื้นนะครับ ครับวันนี้นะครับ จะมาสอนนะครับวิธีการป้องกันตัวเมื่อท่านโดนคนร้ายจู่โจมเข้าด้านหลังนะครับ ว่าเราจะเอาตัวรอดยังไงสำหรับผู้หญิงนะครับสุภาพสตรีทุกท่านนะครับคลิปนี้ไม่ควรพลาดนะครับวิธีการป้องกันตัววันนี้ผมจะมาบอกแค่หนึ่งอย่างก่อนนะครับวิธีการเอาหลักการง่ายๆนะครับหากเมื่อวันหนึ่งที่คุณเดินไปในที่เปลี่ยวๆนะฮะแล้วเจอคนร้ายจู่โจมเข้าด้านหลังนะครับแล้วคุณจะมีวิธีการยังไงวันนี้ผมมา เป็นแสดงเป็นผู้หญิงนะครับส่วนนี้แสดงเป็นคนร้ายนะครับ <laughs> มุ่งไหวอยู่วะนี่บอกคุ้ย นะฮะ ดูให้ดี ดูให้ชัดนี่คือองค์ความรู้ที่ผมร่ำเรียนและศึกษามาจากประสบการณ์นะครับจากวิธีการที่ถูกต้องนะตามหลักของวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับที่จะนำมาถ่ายทอดให้พวกท่านนะครับจากประสบการณ์ในการรับราชการสืบสวนติดตามจับกุมคนร้ายจากการสอบปากคำของคนร้ายว่าวิธีการของคนร้ายหลังเพราะอะไรมันยังไงแบบไหนอย่างไรมึงถึงได้ก่อเหตุแล้วหลุดล่อ มึงมีจุดอ่อนยังไงมึงถึงไม่สามารถดำเนินการ กระทำต่อเหยื่อได้นะครับวันนี้นะครับ ผมมาเตือนภัยสำหรับเพศหญิงนะครับอ่ะฮะสำหรับวันนี้ในกรณีที่สมมติว่าท่านเดินอยู่หรือจะยืนอยู่ ในอยู่ดีๆโดนคนเข้ามาจู่โจมนะฮะครับวันนี้นะครับนี่คือคนร้ายนะครับ สมมติว่าผมยืนอยู่เนี่ยมึงเข้ามาด้านหลังกู <laughs> คนร้ายนะครับมีคนร้าย มึงเข้ามา หลังกู ล็อกข้อ ล็อกข้อเลยล็อกข้อ ล็อกข้อ
ไอ้ ลูกเมื่อคืนนี่อะไร
คนร้ายยืนกันไว้ มึงเอาจริงๆจังๆดิวะเหี้ยแม่งคนดูเขาเป็นวิทยาทานความรู้ไอ้เหี้ย มึงก็เอา
ถ้าผมเป็นผู้หญิงนะครับ ผมไม่ใช่แบบตัวอย่าง ลูกพี่ที่นี่เลย ผมจะใช่แบบตัวอย่าง
จับหำ
เอาไหม เป็นบักโจรมาดิบักเจมมาหอเงินมาเนี่ยมาเป็นโจรหน่อยดิไอ้นี่โจรนี่ โจรตัวเหี้ยนี่แม่งยืนกับว่าไหว หอเงินมาดิ ด่วน นะฮะ สำหรับ คนเขากำลังรอดูความรู้อยู่สาธิตเป็นโจรที่เข้มแข็ง เอาใหม่นะฮะ ถือว่านี่ครับผมเป็นสุภาพสตรีนะครับที่กำลังจะถูกโจมจากผู้คนร้ายทางด้านหลังนะฮะ ผมเดินมาครับ สาธิตปั๊บ ล็อกคอเลย ล็อกแรงๆ ล็อกแรงๆ
ไป
ตายกี่เหล่า โอ้ยว่าในเรื่องเรากันเนี่ย มึง นั่นเอาเดี๋ยวมาเป็นโจรนี่เลยดิ ด่วนด่วนด่วนแล่นที่ไรคลิปมันโดนแล้วนี่ มาเป็นโจร นะฮะ ไอ้นี่ บ่ได้เรื่อง โอ้ใจเรื่องยังออกผาก
แต่สู้นกับลมเลย
ไปสู้กันลม นี่ครับถ้าสมมติเจอแบบนี้มานะครับเดี๋ยวกล้องมาดูใกล้ถ้าเจอแบบนี้นะฮะปลายนิ้วนะฮะปลายนิ้วแบบนี้นะอยู่
<laughs>
มาบอลม
โอ้ฮัลโหล
ผมว่าเป็นโจรเห็นไหมนี่
อืม
ถือว่า
คดียัง
ในกรณีที่คน
โอ้ย
ผู้หญิงนะฮะโดนจู่โจมก็เข้าด้านหลังโดนล็อกคอ มึงเข้ามาล็อกคอกูแน่นๆเลย ส่วนมึงเป็นโจรอันนี้ฮะนี่ฮะของแท้เลยนะครับตอนจากนี้ไปเป็นวิทยาทานความรู้นะครับ
นี่โจรของแท้เลยใช่ไหมครับ
โจรของแท้แล้วนะครับ
<laughs>
สาธิตมายืนอยู่ใกล้ๆเป็นพลเมืองดีเป็นพยานบุคคลยืนซื่อๆมาสว่าเนี่ยสว่ากูเป็นประชาชนนะโดนล็อกคอล็อก โอ้ย โอ้ย
ตายตาย เดี๋ยวปล่อยก่อนปล่อยก่อน <laughs> ไอ้ชั่วป่ะนี่
มึงก็ล็อกแข้งโคตรบอกคุยเอ้ย
มันจะสมจริง
คุยกูไปเอาเป็นเลย
โอ้ มีหยังกับลูกพี่วะนี่
เอาไหมเอาด้วย นะ
อ่า
ได้ตัวล็อกอย่างนี้นะครับ ล็อกอย่างนี้ครับกางแขนออกนะครับ กางแขนออกนะครับ เอาให้เอาหัวของท่านนะฮะนี่ฮะเพราะว่าอันนี้กระแทกไปปุ๊บแล้วก็ทุงหลังไปอย่างนี้นะฮะ
อ๋อ
ถ้าจริงๆแล้วนะฮะหัวเนี่ยปึ้งมันจะทำให้ระบบประสาทหูตาจมูกปากของคนร้ายนะครับมันได้รับ ระบบประสาทได้รับแรงกระเทือนมันจะทำให้ตกใจนะฮะปึ้งแรงๆกระทุ้งปุ๊บ เราก็รีบวิ่งหนีเลยนะฮะนี่คือขั้นตอนง่ายๆนะครับเผื่อท่านเจอนะฮะสำคัญที่สุดคือเพราะอะไรเราต้องเอาหัวกระทุ้งหน้า
อ๋อ
หัวนี่ครับพอโดนหน้าเนี่ยระบบปลายประสาทพวกนี้มันจะทำให้การสั่งการของคนร้ายนะฮะมันถูกปล่อยออกไปนะครับ ด้วยความเจ็บแล้วก็ทุ้ง นะครับแบบนี้นะฮะล็อกสวยล็อกไม่ว่าเขาจะล็อกรูปแบบไหนก็ตามครับ หัวเราจะอยู่บริเวณใบหน้าเขาอันดับแรกเรากางแขนออก ปึ้งให้แรงๆปึ้งแล้วก็ทุ้งแบบนี้ออกมาให้รวดเร็วนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ได้ทั้งประโยชน์ <laughs> ได้ทั้งความรู้เล็กๆน้อยๆจากผมนะครับ ต้องขอบคุณทางวิทยากรนะครับทั้งสองท่านนะครับที่มาสร้างประโยชน์ ไป น้ากินเหรอ
หมายเหตุ
ตอนนี้แหละครับ
หมายเหตุถ้าจนหลอกก็ยอมมันเถอะ
คุยได้ถือก็ได้อีก